ครับวันนี้น้ากบมาเที่ยวพระราชวังจันทร์เกษมจังหวัดอยุธยานะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงพิเศษนะครับอยุธยา จะเปิดให้เข้าชมพระราชวังจันทร์เกษมนะครับตั้งแต่วันศุกร์ นะครับเสาร์อาทิตย์ ตามเวลานี้นะครับนี่นะครับ โอเค ไปเข้าชมกันเลย ก่อนเข้าชมนะครับซื้อบัตรก่อนนะครับ ผมมากับกรุ๊ปนี้นะ นี่นะครับ วังจันทร์เกษมนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับอันนี้เปิดให้เข้าช่วงกลางคืนแล้วนะครับ นี่นะครับย้อนเวลาชมวังสี่ ศตวรรษ นะครับ นี่นะครับ ไปดูความงามรอบๆของวังจันทร์เกษมนะครับ ตรงนี้เป็นพระพลา จัด จตุรมุขนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพลาแรกของวังจันทร์เกษมเลยนะครับ นะครับวันนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาชม กัน ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์วันตรุษจีนพอดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ บริเวณนี้มีชื่อว่าพระที่นั่ง พิมานรัตยานะครับ นี่คือ พระที่นั่งด้านในนะครับ
นั่งนั่งกันได้นะคะ
โอเคครับลำดับต่อไปนะครับ จะพาเพื่อนๆไปขึ้นชมบนหอคอย หนึ่งเดียวในวังจันทร์เกษมกันนะครับ ตามมาเลยนะครับ สำหรับความสูงของหอคอยนะครับ ก็มีความสูงถึง สามสิบ เมตรเลยนะฮะ ก็ความสูงเนี่ย เท่ากับตึก สี่ถึงห้า ชั้นเลยนะครับ โอเคตามน้ากบขึ้นไปดูหอคอยกันดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เพราะมันเป็นชั้นแบบนี้หมด มันมันไม่สูงถึงเราไม่ได้ออกไปข้างนอก
ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสูงสุดของหอคอยแล้วนะครับ ก็ รอบๆจะเป็นวิวเมืองเกาะเมืองของอยุธยานะครับโน่นด้านนู้นเป็นวัดราชบูรณะนะครับ เห็นไกลๆนู่นนะครับ เป็นวัด พระรามนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นโรงเรียนอยุธยาอนุสรณ์นะครับ แล้วก็ไกลๆนู่นนะครับ จะเห็นเจดีย์นักเลงนะครับ เจดีย์วัดสามปื้มนะครับ ในวิดีโออาจจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องมาชมเองเลยนะครับ วิวเกาะเมืองอยุธยานะครับ ครับและสำหรับจุดนี้นะครับ เป็นจุดสูงสุดของหอคอยของวังจันทร์เกษมนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ วิว นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะฮะ สำหรับทางลงนะครับ จะลงได้แค่หนึ่งคนทีละคนนะครับ สวนทางไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าหอคอยจะมีความแคบนิดนึงนะฮะ สำหรับทางขึ้นลงจะแคบ แต่ว่าจุดพักของแต่ละชั้นจะกว้างขวางหน่อยนะครับ